อิธานิตสะระคุวาตูอรหหตูสมัาสมพุทธะปรินิพานตูปทายเตวีสะสังวัชรุตระปัญจเสตาธิกานิทวีสังวัชระสาสานิอติกันตานิปจุปนการวเสนะธนวาขมมมาสัสา ปัญญาสมังทินังวารวเรเสนาภนะจันทรวาโรโหติเอวังตัสสะเพรวัตูวริพิพา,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 านาศาสนาอยู่กาละพันนาสันลักิตภะตี สุภานมัจดุพระพุทธาศาสนาอยู่การจำเดิมแต่วันปรินิพานแห่งองค์สมเด็จพร,ระวิชิตมานรหันตสสมมาสัมพุทธเจ้านั้นบัดนี้ล่วงแลว้วในสองพันห้าร้อยี่สิบสามพันสาย พระยุมบันในสมัยทันวาคุมม,ม,มาสตรทินที่สิบห้าวันจันทร์วันนี้เป็นปัจจุมบันวาวนพระพุทธศาสน,นาอยู่การจำเดิมแต่วันปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จเรือผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีนัยยะอันพุทธบริสัชย์เยืพึงกำหนดนับได้ด้วยเบิกาพระชนีนะโมตัสสะภะคะวะตูอะระหะตูสมมาสัม <c> พ <oughs> <c oughs> ุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะตูอะระหะตูสมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะตู <c oughs> อรหัตุสมมาสัมพุทธชชะสีเลนะสุขติงยันติสีเละนะภคะสัมปทาสีเละนะนิพพติงยันติตัสมาสีลังวิโสท,ทัเยสีนาอกาสวัดนีอาจมาภาพจะแสดงพระสัทธรรมเทศนา ความเป็นมาในอานิสงส์ของศีลเพื่อเป็นเครื่องสดทรงองค์งคัศธาบาร,รมีที่บรรดาธนิธราธานะบุดีทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลประจําปักคือวันขึ้นไป่าข้าเดือนอ้ายวันนี้ตรงกับวันที่สิบห้าธันวาคมศสศอส,อสองพันห้ารอยี่สามเป็นวันจันทร์ <c oughs> ได้การสมาทานสิ่งขบันดาท่านพุทธริษัตทุกท่านวันนี้คนหน้าทายกเขื่อจานสงาได้นำสมาทานสิ่งแปดที่เราเรียกันว่าอมโมสตสสิีนคำว่าสิ่แปดกับโมสตัสสิ่นนี่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือสิกขาบท <c oughs> มีสิกขาบทครอบทวนเหมือนกันแต่ถ้าว่าสิ่งแปดรักษาได้ไม่จำกัดการเวลา จะรัาากษารม่ก่อนได้รักษาน้อยก่นได้รักษาหลายวันหลายเดือนหลายปีตลอดชีวิตก็ได้แต่สำหรับอุโบสถศีลนี้องค์สมเด็จพระจอมใตเรียกใช้คำว่าอยู่จำยังคำลงท้ายว่าอิมันยะระติงอิมันยติวสังซึ่งแปลว่าข้าพเจ้าขอสมาทานวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเป็นต้น รวมความบาศีนทล้งสองประการคือโบสดือศินกับสินแปดน้่าด้วยอานิสงส์มันก็เหมือนกันรักษาสิบแปดสิ่ขาบทเหมนกันเป็นศินพรมจันทร์แต่ถ้ากล่าวถึงว่าีลนองสมเด็จพระทรงทันบรมศาสนดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้จัดเป็นหลายประเภทคือว่าหนึ่งสินห้าที่เรียกขึ้นว่าปกติศิน ในรายการอีสองอมโบสดสินและสินแปดเป็นสินพมจันทร์สำหรับครวาตส,สำหรับสมันเนมีสินสิบพระมีสินสองร้อยยี่สิบเจ็ดพระสุนีมีสินสองร้อยสามร้อยสิบเอ็ดเป็นต้นรวมความแล้วก็ใช้คำว่าสินสินแปลว่าปกติถ้าประพฤติได้ตามปกติตามฐานะคนตนก็จะมีความสุข อ้าเรื่องไอิสอง์ของศีลนี่มันได้ท่านพุทธบริษัทฟังกันมามากวันนี้ขอเทศย่อลงสักหน่อยหนึ่งเอาแค่อันนี้สองศีนตัวเดียวถ้าง่ายจะรักษาได้ไม่ได้ศีนตัวเดียววันนี้จะเทศอันนี้สองของคนรักษาศีนตัวเดียวแล้วขาดศีนหนึ่งตัวมีผลตามที่พระเจ้าว่าสีเลนะสุกติงยันติ มีศีลเป็นเหตุที่มีความสุขทีเลยนโะพกสมาธามีศีลเป็นเหตุที่มีทรัพย์สมบัติมากสีเลยนนะนิพุติยันติมีศีลเป็นเหตุที่มีความสงบสงัดจากความทุกข์ใดๆเรื่องราวมีว่าเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรพุทธมศาสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงไปชนอยู่ วันนั้นเวลานั้นองค์สมเด็จพระบรมครูทรงประทับอยู่ในพระเมืองพาราณสีอันเป็นที่ประทับของพระเจ้าประเสณนที่โกศลบรมกษัตริย์ในตอนนั้นปรากฏว่าพระเจ้าปรเสตนาที่โกศลบรมกษัตริย์สมบาทเท่าถือ <c oughs> มีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมสาสันยอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระองค์ทรงปรารถนาพุทธภูมิการฟังเทศจากพระพุทธเจ้าทุกคราวคนที่เขาไปด้วยเขาได้ไประโซนดาสีทาคานาคารหันสำหรับผู้ปรารถนาพระโพธิปปยาณนคือจะเป็นพระพุทธเจ้านี่ก็ได้แค่ไตรสรนาคมเป็นนั้นว่ามีความเคารพในพระไตรสรนาคมคือพระพุทธเจ้าจริงพระธรรมจริงพระอริยสงฆ์จริงมีสิ้นห้าบริสุทธิ์จริง <c oughs> อาศัยที่องค์มีความเลื่อมใสแล้วก็ตั้งใจปรารถนาพระพุทธญาณการบำเพ็ญกุศลในการนั้นจะเป็นหนักมากในในเรื่องในใจศาสนาคมการบำเพ็ญทานก็หนักการสงเคราะห์ก็หนักอยู่มาภายหลังในวันหนึ่งเวลานั้นสมเด็จพระผู้มีพระคาคเจ้ายมประทับอยู่ที่นั่น <c oughs> อยู่ในพระคันเกุดดีมหาวิหารในนามวิสาขาสร้างสวาย ปรากฏว่ามีคืนวันหนึ่งพระเจ้าประเสริฐหนาที่โกศลบรม,มกษัตริย์สมบาติเท้าเธอสมประทับอยู่ในห้องบรรทมมันเป็นสิริในตอนดึกวันนั้นท่านยังไม่หลับก็ปรากฏมีพระการองค์หนึ่งมีเทวดาองค์หนึ่งประกาศตนว่าเป็นพระการถือกระบองเหล็กใหญ่ปลายกระบองแดงฉานไปแสงเปลง ไม่ชี้หน้าพระเจ้าประเสในที่โกศลบรมกษัตริย์ว่าพระบาทเท่าคือจากนี้ไปเจ็ดวันเจ็ดต้องตายให้พยายามสร้างความดีไว้ถ้าไม่สร้างความดีตายแล้วจะมีทุกมีนรกเป็นต้นเป็นที่ไปเมื่อยืนยันถ้อยคําแบบนั้นเราใช้พระเจ้าประเสิฐที่โกศลก็ถามว่าตายแน่หรือไม่แน่ถึงบอกต้องตายแน่แกไปภายในเจ็ดวันนั้หรือไม่เกินเจ็ดวันมันตายแน่ เป็นอนุวาพระเจ้าประเสริฐในที่โุศลก็ตกใจคิดว่าเราก็ทําบุญใหญ,ญ่องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสัญดาอยู่ในประเทศของเรามากกว่าที่อื่นเราก็มีความเคารพในพระองค์เคารพในพระเยสงธรรมทานกลมมาแต่ว่าการทําความดีกับองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ทำไมจะไม่ช่วยเราบ้างหือ แต่กาคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้อ,ตองกรรมกรรมในชาตินี้ดีแต่ว่ากรรมในชาติก่อนอาจจะไม่ดีไ่ไปดิเพื่อนรู้ว่าเอิญขึ้นเชา้ากันมาก็จึงไปชุมมุกเสนามหมายข้าราชรบริพารทั้งหลายว่าเมื่อคืนนี้เราเห็นได้การมาชี้แจงกับเราว่าเราจะตายภายในจิตวันคือไม่เกินเจ็ดวันข้างหน้านี้ต้องตายแน่เราจะทำยังไงดี บรรดาใหม่ของพระเจ้าพระเกศนที่โกศลก็มีสองพวกคือพวกเรือสีกพวกอาจารย์ทั้งหกพวกหนึ่งเป็นเาสีก็อาจารย์หกพวกนั้นก็บอกว่าต้องทําพิธีบูชายันไอการบูชายันนี่เขาต้องฆ่าคนฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าสัตว์คนก็ต้องฆ่าคนที่มีความรักมากสัตว์ที่จะต้องฆ่าก็ต้องฆ่าสัตว์ที่มีความรักมากก็เป็นสัตว์ที่มีคุณ พระเจ้าประเส้นหน้าที่กศสฟังแล้วก็ไม่ชอบใจพระองค์สมเด็จพระจอมไตรปรมัสสสนดาเพราะข่าสัตว์มันเป็นบาปยิงได้ไปถามบรรดาหมายข้าให่บริพารที่เป็นสาวกพระองค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาเจ้าก็ปรา,าปรกฏว่าไปถามบริหิตเข้าบริหิตก,ก็บอกว่าถ้าหักว่าพระองค์จะพึงต้องตาย ไอ้ความตายนี่ยมันมีกับคนทุกคนองคสมเด็จพระทศพลก็บอกว่าคนทุกคนจะต้องตายแต่ว่าถึงกระไรก็าทานทีแต่ก่อนจะตายนี้ถ้าสร้างความดีไว้ซะก่อนแล้วก็ตายแล้วมันก็มีผลคือมีความสุขแต่คนทุกคนถ้าเกิดใหม่หนึ่งจะต้องมีน้ํากินก็บริการลีสองจะต้องมีพักนั่งที่นั่งพักสบ,สบาย สามถว,ว่าเดินไปทางไหนถ้ามีแม่น้ำดำคลองต้องมีสะพานข้ามและก็สี่ก็มีสถานที่อยู่ <c oughs> องค์สมเด็จพระรามาครูทรงตรัสว่าถ้าสร้างงานเป็นสาธารณประโยชน์ <c oughs> ให้เป็นประโยชน์กับคนเดินทางคนกัมพาระม,มันมีประโยชน์มากท่านขอพระองค์จงปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระผู่มีพระภาคเจ้าในข้อนี้ แต่ความจริงพระพุทธเจ้าก็อยู่ที่นั่นน่าจะไปถามไม่ยักไปถ้าทหารก็เยอะน่าจ,จะไปถามไม่ยักไปแต่ก็ถามยิ่งก็ดีเป็นนั้นว่าพระเจ้าประสเสนาี่โกสมก็ตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นถ้าเราจะตายไปจากชาตินี้ชาตินี้เรามีที่อยู่มีพระราชฐานมีบริเวณเขตกว้างเพรามีทั้งประเทศ เราก็จะต้องสร้างสถานที่อยู่คือทําที่อาศัยของคนยากจนแล้วก็สร้างที่สถานหนึ่งวิธีนั่งเล่นสบายคือศาลาสาธารณะใครเดินไปเดินมาจะได้พักในระหว่างทางก็สร้างคิดว่าถ้าไปไหนมันมีความลาบากมีน้ำลำคลองก็สร้างสะพานชาติหน้าจะไ,ไปทไหนามีสะพานข้าม ก็คิดว่าคนเดินทางคนอยู่อาศัยมันจําเป็นต้องอาศัยน้าเป็นเครื่องกินเครื่องใช้น้ำมีอาศัยมากก็ขุดบ่อขุดสระเป็นสาธารณะจึิงเลยสั่งเกงคนจ้างคนทําให้เสร็จปอนเจ็ดวันทุกสิ่งทุกอย่างในเมื่อเป็นความประสงค์ของมหากษัตริย์แล้วก็ทุ่มเทเงินทองที่ไม่ไม่อั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็สร้างเสร็จก่อนเจ็ดวัน เมื่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็ไม่ไปไหนแล้วนอนอยู่ในห้องบรรทมเป็นสรินั่งภาวนาน,นอนทารานนึกถึงความดีที่ตนกระทำคิดว่าวันที่เจ็ดยังไงยังไงเพื่อกายเขายืนยันมันก็ต้องตายกันแน่รวมความว่าวันที่เจ็ดมันก็ไม่ตายรอไม่เจ็ดวันมันก็ไม่ตายสามเจ็ดสีเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดมันก็ไม่ตายสักทีตอนนี้พระเจ้าประเสริฐในที่โกศล โดยมากก็เป็นคนที่มีความจริงจังอยู่มากจึงคิดว่าาว่าผู้การมีความจริงก็เปิดเทวดาไม่น่าจะโกหกเราไม่ได้ต้องเอาผ่อการมาต่อว่าต่อขานก็นให้ได้เรื่องเราไม่ต้องเอาเรื่องกันแน่เป็นนั้นว่าทีรนี่เปล่าประกาศแล้เรียกอหมายผุ้ข,ขบวนตรีว่าใครรู้จักพี่อยู่ของพ่าการบ้างไปตามผ่าการมาจะต้องมาเจรจาก,กันก็ไม่มีอำหมายคนไหนไปตามมาได้ เขาจึงให้ในโยมบายไว้ให้เป่าประกาศไปทั่วเมืองว่าใครสามารถจะติดตอ่อกับราการได้ถ้าใครติดรับอาษาจะติดตอ่อประการได้อันดับแรกจะให้ทองคาเท่าลูกฟักหนักเกินกว่าหนึ่งน้ำหนักก็เติมเกินกับตัวของตัวเองให้ทองคํเท่าลูกฟักมันมีน้ําหนักสูงแล้วถ้าสามารถไปติตก่อนที่จะไปนถ้ารับอาษาไปให้ทองคาเท่าลูกฟัก เผื่อว่าไปตายแล้วไอ้ทองคำจะเลี้ยงครอบครัวต่อภายหลังถ้ากลับมาได้ติดต่อเพื่อการเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะกลับมาเมื่วลากลับมาแล้วจะแบ่งสมบัติให้ครึ่งหนึ่งเป็นมหาอุปราชคือมีอำนาจครึ่งหนึ่งขขงพระราชานรวมความขนาที่บรบบร,รดาอหมายข้าวิพานให้คนไปป,ประกาศนั้นวันนั้นก็มีเรื่องสําคัญ คืนเดียวก,กันกับที่พระการมาสแสดงตนกับพระเจ้าประสิทิ์ที่โกศลก็มีพรายคนหนึ่งั็ยังหนุ่มอยู่มีพัญญาแต่ไม่มีลูก <c oughs> แกหากินในการข่าเนื้อข่าสัตว์อยู่ตลอดเวลามาในคืนวันนั้นแกก็น,นอนนึกนึกในใจว่าโอ๋หนอเราเกิดมาในใจมันไร้มีแต่ความเลว ชีวิตของเราชีวิตเดียวนี่ไปฆ่าสัตว์มาเล็กชีวิตวันหนึ่งตั้งหลายหลายชีวิตถ้าสัตว์ใหญ่อย่างวัวอย่างควายอย่างนยอย่างเลือดสมันนี่ก็ตามตัวมันโตวกว่าเราเราตัวเล็กกินสัตว์ใหญ่ซึ่งมีเนื้อมากกว่าเราถ้าสัตว์ตัวเล็กเราฆ่าอัหนหลายตัวไอความจริงการทาอย่างนี้มันสร้างความเดือดร้อนกับบคุคคลอืน่นไอชีวิตของเรานี่เราจะกินผักกินหญ้าเราก็กินได้ คนยางอยาดูยางสมเด็จพระจอมไตรพุรธรมศารรสันดาเป็นกษัตริย์สุสละราชสมบัติมาบวชกินเท่าที่เขาจะพึงให้กินให้ก็็ทรงอยู่ได้ริงมันนั่งนึกในใจว่าโอ้หนอนา่รตนบัตินี้เป็นต้นไปเราเห็นจะต้องเลิกเลวกันสักทีขึ้นที่ว่าการฆ่าสัตว์ตชีวิตอย่างนี้ต้องไม่มีสมหรับเรา แกก็ตัดสินใจว่ารับแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่เลิกไม่ไปหาปลาหาเนื้อละพอวันรุ่งขึ้นแกก็นั่งแบบสบายๆทำใจเป็นสุขหลับตามังลืมตามัง่งเมียก็เข้ามาเตือนบอกว่าทำไมจะไม่ไปหาเนื้อหาปลาอาหารมั่มีไม่กี่วันไม่ช้าก็จะหมดแกก็ทำนั่งเฉยทำเป็นแบบเข้าสมาธิ เมียพูดไปเบอก็ลืมตายขึ้นมาบอกที่จะกวนใจฉันฉักํกลังเข้าสมาธิไม่ใช่งานนะจําไว้นะเราเมียเขาใช้เ้าก็ทําเข้าสมาธิซะนะเป็นนั้นว่าถามเมียถามว่าทําไมจะเข้าสมาธิมันจะไม่มีกินอยู่แล้วเข้าสมาธิอยู่ได้รึแกก็บอกไปไม่ได้แล้วเมื่อคืนนี้ฉันทําสมาธิไปไปเจือพญายมเข้า พายายมก็พาฉันไปดูนรกบอกไอที่แกทากกําบาปกุศลนทั้งหมดฆ่าส,สตัตว์ชีวิตเนี่ยมันต้องมาตกนรกคุมค้มนี้คุ้มนี้คุ้มนี้ก็กที่แกก,ก็โกหกตลอดเวลานี่ไมจริงอ่ะนี่แกรักษาสินปานาแต่ขาดมุสาวาดนะ <c oughs> จำไมนะ่ได้รักษาสินสีขาบทเดียวขาดหนึ่งสีขาบทเมียแกก็เลยบอกว่าทยให้กินอะไรแกบอกไม่เป็นไร ถ้ากว่านเนือมันจะหมดฉันยะหาผักหายามาชดเชยให้เรื่องความเป็นอยู่ในบ้านฉันรับรักษาว่ามันไม่อดตายเมีย <c oughs> ก็เชื่อเขารักษาสินทันแล้วพยายมพาเข้าไปแล้วนี่ <c oughs> นแม้แกบอกแกพบพยายมด้วยแกก็พบแพาการด้วยแกโกหกเมียพบทั้งสองอย่างแกมาวันนั้นวันที่เขาเปล่าประกาศแกไม่อยู่บ้าน ออกไปธุระหน้าบ้านไปหาผักหาหญ้าหาของที่เมีกินหาชิงที่มันตายแล้วสัตว์ที่มันตายในป่าหรือว่าเขาฆ่าแล้วก็มาทําเป็นอาหารแกไม่ทําบาปวันนั้นหน่อยอามาัยขค่บริาพารนี่เขาเป่าประ,าะกาศหาคนไปหาพระการมาถึงบ้านพอดีก็แวะเข้ามาในบ้านของแกเมียเขาก็เลยมาถามเมียถามว่าหัวไปไหนก็หัวไปธุระเขาถามว่ามาทาไม ว่าเวลานี้พระมหาก,กษัตริย์จะให้เอาทองคําลูกไอเท่าลูกฟักแต่มันหนักเบอร์มารางวัลแก่คนที่จะไปติดต่อกับพระการถ้าใครติดต่อไปติดต่อด้วพระการได้ถ้าแค่รับอาสาไปานี้ให้ทองคําทันที <c oughs> ถ้าไปติดต่อับาระการได้กลับมาแล้วนี้จะมอบราชสมบัติให้ครึ่งหนึ่งคือเป็นมหาหมาัด์แต่าเป,เป็นเป็นมหาอุปราชม,มีมีอำนาจรองเจ้าระราชา <c oughs> ยายเมียก็เ,เลยบอกว่านี่ไม่เป็นไรรขาหาไม่ได้กับผัวฉันเขาไปติดต่อกับระการเขาพยายมมามโยมมาขึ้นบ้านนี้เองนะจะง่าบันอะไรสิฉันนับอาสาว่ายังไงยังไงผัวฉันก็ไปได้แน่แต่นั่นเขาเลยมอบทองคำไปให้พอตอนนี้แกกลับมาบ้านเมียเล่าให้ฟังก็ตกใจแกเลยบอกนี่ความจริงฉันไปไม่ได้ที่โกโหกแกเห็นไหม ป็นโกหกแกใช่ไม่ขี้เกียจไปหาเนื้อหาปลาเพิ่มเบ็ดเบียนสัตว์มีก็ไม่ได้หรอกถ้าขัดคำสั่งพระมหากษัตริย์ก็หัวขาดแน่พองคำก็กกให้ไว้แล้วคนที่สุดแกก็จำใจเอาไปตายเอาดาบหน้าก็แล้วกันก <c oughs> ็ <c oughs> เลยเข้าไปเฝ้าพระมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์เจ้าประเสรินที่โกศลก็ทรงตัดตามความประสงค์ แกก็กลับมาบ้านให้มีอาหาะเสบียงกลางก็ตั้งใจที่ว่าไปคราวนี้ไม่มีชีวิตกลับมาแน่ถ้าขึงนกลับมาก็ถูกร,ราชาฆ่าตายยังไงไปตายบรรดาบหน้าดีไม่ดีก็ไปอยู่ตามป่าตามโดงที่เขาไปไม่ถึง,ย,งย,ยังมีความสุขที่บ้านไม่อยู่ก็แล้วไปไม่มีบ้านอยู่ก็เดินไปในระหว่างทาง <c oughs> ไปถึงในตอนต้นปรากฏว่าพวคุณแกสองคน สองคนนี้ขุดบอเท่าไรก็ตามหาน้ํากินไม่ได้ในสถานที่ใดชาวบ,บ้านก็หาน้ำง่ายๆสองคนนี้ก็หาน้ํามไม่ได้เขาก็ถามต่แกล้วกลีวไปถามายายกระตารู้จักแดนที่จะไปหาพระการไหมยายกระตาบอกรู้จักนี่เขาเดินไปทางทิศตะวันตกนี่แหละแต่เวลาถึงประกายก็ถามเรนนัทชั้นยังไงหาน้ํากินเขาไม่ได้มันอดน้ําลาบาก อยู่ใกล้น้นนนําบ่อน้ําน้ําก็แห้งต้องไปหากินน้ําไกลแสงไกลันนก,ก็รับเดินต่อไปอีก,ก็ไปเจองูเหลือมตัวหนึ่ง <c oughs> นอนอยู่โคนต้นไทรไปทางไหนก็ไปไม่ได้ได้เลื้อยวนไปวนมาใกล้ๆต้นไทรก็มีความอดนอกจากจะมีสัตว์ตัวใดไปหายเข้ามาใกล้ก็ได้กินใน,น,นัันออกไปจยากพุ่มต้นไทรไม่ได้ก็ถามมีแต่ตานนั้ก็ถามาถามันรู้จักแดนชะการไหมงูมเหลือมก็บอกก็รู้จัก แล้ว่าถ้าแกไปามได้จเจอพระการนะถามด้วยนะว่าทำไมฉันไปไหนไม่ได้อันดับที่สี่ที่สามเอาสามข้อก็พอนะเวลามันน้อยก็ไปเจอจระเข้ลอยขวางแม่น้ําอยู่ก็ถามว่าเดินจะไปทันนักพ่ะการจระเข่บอกไปไม่ไกลไปน็นด้านทาศตะวันตกไม่ช้าก็ถึงแลวกก้วพอพกแกก็บอกว่าถ้าไปถึงพระการก็ถามด้วยนะว่าไอ้ฉันน่ะทำไมไปไหนไม่ได้ต้องเป็นจระเข้าาขวางคลองอยู่แบบนี้ <c oughs> รวมความบริไดทางไปสนับพระการจากท่านทั้งสามทั้งสามจุดเดินไปในไม่ช้าก็ถึงสนักของพระการพอดีแต่ความจริงพระการที่ม่อยู่ม,มนุษย์ก็คำว่าพระการจริงๆนั่นไม่มีเทวด,ดาทานแสดงพอไปถึงสนักของพระการก็ได้ถามพระการว่าเวลานี้พระเจ้าประเสริฐในที่กุศลให้มาถามว่าพระองค์ไม่บอกว่าพระเจ้าประเสริฐในที่กุศลจะตายภายในจ็ดวันทำไมยังไม่ตาย ท่านก็เลยบอกว่าท่านก็ถามว่าก่อนเมื่อก่อนในฉันบอกเขายังไม่ได้ทําอะไรที่ฉันบอกแล้วก็ทําอะไรก็บอกว่าสร้างเจดสร้างกุติเอ,อสร้างบ้านเป็นที่พักของคนเร้าสาธารณสร้างศาลาสร้างสะพานข้ามแม่น้ำกุดบ่อน้าเป็น,นต้นทั่นก็เลยบอกว่าถ้าทําอย่างนั้นมันจะตายได้ยังไง ถ้าไม่ทํามันต้องตายเพราะการทาอย่างนั้นให้ความสุขกับคนกาพร้าคนจนคนเดินทางมันมีความสุขมันเป็นการต่ออายุย่าตายในระหว่างท่ามกลางชีวิตไม่ได้ที่ท่นไม่บอกเพราะว่าจะตายในระหว่างท่ามกลางชีวิตเพราะบาปกรรมปานาบิบาตแรกมันยังเข้ามาตัดรอยชีวิตเนี่ยเมือเม่อในเมื่อพระมาหาบอกพิตรอ,องค์นั้นทําแบบนี้มันสร้างความดีมันตายไม่ได้กลับไปบอก่านเถ เพราที่ว่าจะตายก็ไม่ทําความดีส่วนนี้มีทําความดีส่วนนี้มันตายไม่ได้แต่ก่อนที่จะกลับก็เลยถามถึงว่าทําไมเจอระเคจิงขวางคลองแต่ก็บอกว่าไอ้เจรเเคขวางคลองในเวลาดีเขาจะทําทบุญทางกุศลกันมันสร้างการขัดคอคนนี้าสร้างความดีตายไปแล้วเนี่ยไปเกิดเป็นเจรเเค,ค,คไปหาจริงกันที่ไหนก็ไม่ได้ต้งองขวางคลองเป็นสะพาในให้เขาข้ามข้ามหัวข้ามหางเหยียบหลังนั่นแหละ ถามว่างูเหลี่ยมต้ไงไปไหนไม่ได้เขาสั่งมาถาม่านก็นเลยว่าสมัยก่อนเป็นคนเอาทรัพย์สินของตนมีอยู่เป็นมหาเศรษฐีฝังอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็ไม่ไปไหนบุญทานก็ไม่ทำเศรษฐีเพราะสายจิตยู่ห่วงเงินห่วงทองตายแล้วก็เป็นงูเหลี่ยมถามว่าคนแก่สองคนนั้นทําไมจึงหาน้ําไม่ได้จะบอกว่าในสมัยกาอก่อนมีลูกสาวเจ้าหวงกาม,มารมใครเข้ามาขอก็ไม่ยอมยอกให้ แกก็เลยสั่งว่าถ้าไปถึงจุระเข้ถ้าจะท่านจะบอกจุระเข้แกต้องข้ามฝั่งไปก่อนนะถ้าแกไม่ข้ามไปก่อนถ้าบอกมันแล้วก็มันไปไหนได้เดยวแกว่ายน้ําข้ามลาบากไปกรนีสองถ้าจะไปบอกกลางหูเหลือมเหตุต้นต้องสัญญากันก่อนว่าถ้าบอกแล้วจะยอมให้ทรัพย์สินที่นี้ถ้าจะบอกคนแก่นี่ไม่เป็นไรเพราะว่าคนแก่จะไม่มีอะไรนอกจากไม่มีน้ำอยากกิน,น,น,กนในที่สุดเขาก็กลับ กลับมาถึงจระเขีถามยังไงที่ช้ได้เรื่องไหมแกบอกได้เรื่องในจระเจก็ถามบอกให้ฟังที่แกบอกไม่ได้เดีย๋ยวข้ามปากก่อนถ้าไม่ข้ามก่อนจะเป็นสะพานข้ามเม่แมงไม,ไม่อย่างนั้นฉันบอกไม่ได้จระเขีก็ยอมยังนี้บอกว่าใช้การก่อนเธอแกล้งในการบำเพ็ญทางตําบุทางกุศลเขาตายแล้วต้องถูกทรมานมาจากนารกก็ยังไม่พอขึ้นมาเป็นสัตว์สิริชนัน ต้องมาเป็นเจระเทศยึลอยขวางคลองให้ชาวบ้านเขาข้ามเหยียบไปเหยียบมาหาหางจริงก็ไม่ได้มีความลาบากต่อไปโยนตั้งใจดีมีเมตตาจิตคิดราณีกับคนทําบุญยินดีกับเขาเจ้าจะมีความสุขเขาบอกเท่านั้นเจระเทศก็ตัดสินใจตามนั้นก็ไหวไปได้พอามาถึงงูเหลืองงูเหลืองก็ถามก็บอกตามนั้นแต่สัญญาก่อนว่าแกต้องให้ทรัพย์ของแกที่นี่ก่อนนะ ไองูเหลือมนั่นมันใช้ทรัพย์ไม่ได้แล้วก็ยอมให้ได้มาตัวจะเป็นอิสระพอก็บอกให้แล้วก็ปรากฏงูเหลือมก็ไปหากินได้ไปอิสระไปถึงคนสองสามคนตาแก่สองสองตายายก็บอกตามความจริงให้ติดตั้งนนในเมตตาหลังจากนั้นขอรัดเวลาได้สี่นาทีก็ไปหาพระราชากราบทุลให้ทรงทราบพระราชาก็ทรงแต่งตั้งให้เป็นมหาบาราชเมียมหน้าครึ่งหนึ่งของพระราชา หลังจากนั้นแกก็นาคนมาขุดทรัพย์สินที่มูลเหลืองฝังไว้รวงความว่าการรักษาสินหนึ่งตัวคือเว้นจากวานาติบัตแต่ว่ามูสาวไหวกับเมียเพื่อเป็นการรักษาความดีอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินสีไม่ถือว่าเป็นการขาดสินเป็นการรักษาประโยชน์แล้วก็ต่อมาตอนนี้วาลีทำไมมีมีแต่สกทาจารย์ เมื่อท่านมาอยู่กับพระเจ้าประเศสน์ที่โกศลได้เป็นนานก็มีความเรื่องใสในองค์สมเด็จพระจอมไตรบริศาทธิ์สันดาม,มาสัพพุตเจ้าในที่สุดขอบวชก็ได้บรรลุอหรหัตผลเป็นพระอริยะบุคคลในพุทธศาสนาคือปฏิพัติแล้วนี่เราบรรดาท่านพุทธบริษัทเทศมากไม่ได้เวลานน้อยเรื่องมันยาวตามี่องค์สมเด็จพระบัณฑิตกล่าวว่าสีเลนสุขติยันติ คนที่มีศินเป็นเหตุที่มีความสุขในความจริงพายนคนนี้เขามีสิลข้อเดียวคือปานาติบาตแต่ปานาติบาตที่มันยังมีก็มันได้เพราะอาศัยเมตตจิตเมตตากรุณาต่างๆบริการเขาก็มีความสุขในอันดับแรกคือไม่ต้องไปหาศัตด์ได้บริการที่สองได้ทองคาหนึ่งเท่าลูกฟักและบริการที่สามได้ทองคําเท่ากับที่งูเหลื่มให้แล้วก็ประการที่สี่ได้เป็นมหาอุปราช กกงงมม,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 ม่ว่าสีเลนสุกติยังติเขามีสุขด้วยแล้วก็สีเลนะผูกกสมาพร้อมกันนั่นก็มีทรัพย์สมบัติด้วยข้อดีสามีว่าสีเลนะทิพติยันติพราะาศศิงข้อเดียวเบื้องแรกเป็นเหตุให้เขาเข้ามาใกล้พระเจ้าประเสริฐที่กุศลในหกองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสตร์สินดาสัมมาสัมพทุทธเจ้าในที่สุดฟังเทศเจ้าพุทธเจ้าก็เป็นพระอาหันเข้านิพพานในปัจจุบัน เป็นว่าการพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระพักกวันเป็นว่าศีลมีอริสงสามรายการคือศีลเป็นเหตุให้มีความสุขศีลไม่จะได้ร่ำรวยศีลไม่เหตุหให้ให้นิพพานพรามคนนี้เข้ามาจากบ้านในฐานะที่เป็นพรานฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแต่ต่อมามีความเริมใสในองค์สมเด็จพระธรรมศามิคือมีศีลอันดับแรกก่อนที่จะพบพระพุทธเจ้าเพียงข้อเดียว ก็สามารถบรรลุอรัตผลเป็นธระยะบุคคลในพุทธศาสนาได้เวลานี้บรรดาแต่พุทธบริษัทหลายสมาทานศีลแปลคือโบสถศีลถ้าตั้งใจปฏิบัติวยดีเห็นว่าบุญบรมีที่ท่านปฏิบัติกันสามารถจะเข้านิพพานได้เช่นเดียวกันอนาบรรดาแต่พุทธบริษัททุกท่านว่าไปว่ามาเวลากําหนดสามสิบนาที ก็ขอ,อยุกิวัฒธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้ในที่สุดจึงบระธรรมเทศนานี้เขาบรรดาธรรมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนน่ายังมีด้วยความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนาบงคลสมบูรณ์พลูผลในจงจะเดินไปด้วยจตุรพิจรพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันน่าสุข,ขาพระละ,ละปฏิพานหากทุกท่สั้นมีความประสงค์ส่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสงความปตัตนนาจงทุกประการ รัฐบานิีสัจนามาในะในสงศีลกาถาก็ขอ,อยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยการะชนี